สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 กับคุณครูนิศารัตน์ นวนมา หรือแม่ครูตุ๊กนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะศึกษาก็คือเรื่อง ลักษณะของข้อมูลที่ดีกันค่ะ เมื่อคาบที่แล้วเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของข้อมูลกันไปแล้วนะคะ ซึ่งข้อมูลก็จะมีด้วยกันหลายประเภท เด็กๆคงศึกษากันแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูลักษณะของข้อมูลที่ดีกันค่ะ ลักษณะของข้อมูลที่ดี ในการค้นหาข้อมูลเพื่อจะทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะต้องพิจารณาหาข้อมูลที่ดีที่สุด ซึ่งข้อมูลที่ดีควรมีลักษณะดังนี้ค่ะ 1. มีความถูกต้องเชื่อถือได้ ข้อมูลที่ถูกต้องเชื่อถือได้ จะต้องได้มาจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เช่น การสอบถามจากผู้รู้โดยตรง การค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์หน่วยงานของรัฐ การค้นหาจากหนังสือเอกสารต่างๆ 2. มีความสมบูรณ์ครบถ้วน สามารถนำไปใช้งานได้ ข้อมูลที่ดีจะต้องมีรายละเอียดครอบคลุมครบทุกด้าน เช่น มีการบอกข้อดีและข้อเสีย บอกประโยชน์และโทษของข้อมูลนั้นๆ ค่ะ 3. ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ ข้อมูลที่ผู้ใช้งานเลือกใช้จะต้องเป็นข้อมูลที่ผู้ใช้ต้องการ ไม่นำข้อมูลที่ไม่จำเป็น หรือไม่เกี่ยวข้องมาใช้ เพราะจะทำให้เสียเวลาในการค้นหา และได้ข้อมูลที่ไม่ต้องการ 4. มีความทันสมัย ข้อมูลควรจะเป็นข้อมูลที่ทันสมัยตามกาลเวลา เพราะจะทำให้สามารถนำข้อมูลไปใช้ได้ทันทีค่ะ 5. มีความสอดคล้องกันของข้อมูล ในการหาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง ข้อมูลที่ได้ควรเป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องเดียวกัน และมีเนื้อหาที่สอดคล้องกัน สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้ค่ะเด็ก ๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ลักษณะของข้อมูลที่ดีมีด้วยกัน 5 ข้อ เด็กๆอ่านแล้วทำความเข้าใจ จากนั้นทบทวนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อไปแม่ครูมีกิจกรรมฝึกทักษะคอมไซให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ กิจกรรมนี้ให้เด็กๆนะคะ ศึกษาข้อมูลข้างต้นที่แม่ครูได้พูดไปแล้ว แล้วทำเครื่องหมายถูกต้องหน้าข้อที่เป็นการนำข้อมูลที่ดีมาใช้ และทำเครื่องหมายกากบาท หน้าข้อที่เป็นการนำข้อมูลที่ไม่ดีมาใช้ โดยให้บันทึกลงในสมุดนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาเรียนอีกหนึ่งเรื่องก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ คือเรื่องประโยชน์ของข้อมูลค่ะ ข้อมูลต่างๆที่เรารับรู้ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายด้านดังนี้ค่ะ 1. ด้านการตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหา การทราบข้อมูลต่างๆ ทำให้ตัดสินใจหรือแก้ปัญหานั้นๆได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสม เช่น การเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ และราคาถูก การปรับปรุงตนเองเมื่อทราบผลสอบ 2. ด้านการติดต่อสื่อสาร เมื่อเราอยู่ในสังคม เราต้องมีการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นอยู่เสมอ ซึ่งการติดต่อสื่อสารด้วยวิธีต่างๆ จะทำให้เรากับผู้อื่นเข้าใจในเรื่องต่างๆได้ตรงกันค่ะ เด็กๆเห็นภาพขวามือไหมคะ ภาพขวามือ ภาพที่ 1 3.7 นะคะ จะเป็นด้านการตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหานั่นเองค่ะ โดยเด็กผู้หญิงคนนี้จะเลือกกินนมหรือว่ากินน้ำผลไม้ดีใช่ไหมคะ ก่อนที่จะเลือกกินก็ต้องศึกษารายละเอียดข้อมูลกันก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพด้านล่างภาพที่ 3.8 เป็นประโยชน์ของข้อมูลด้านการพูดคุยติดต่อสื่อสารกัน เด็กผู้ชายถามว่าวันนี้เรามีการบ้านวิชาอะไรบ้างนะ เด็กผู้หญิงบอกว่ามีวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์จ้า อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ของข้อมูลด้านการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันกับเพื่อนนะคะเด็กๆ ต่อไป ด้านการเรียนหรือการทำงาน การศึกษาค้นคว้าข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาตนเองให้ฉลาดรอบรู้ ทำให้สามารถเรียนหนังสือหรือทำงานต่างๆ ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ เด็กๆดู